ขบวนหน้าของโรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตร วิทยานะครับของ อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีจะเดินผ่านเข้าไปในสนามแล้วนะครับ เป็นขบวนที่สวยงามมากมายเลยนะครับ นี่เป็นสีม่วงนะครับสีม่วง
ขบวนที่ได้เห็นอยู่ในขณะในขณะนี้นะคะเป็นขบวนของ เทพ จากโรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยาค่ะ แล้วก็ต่อด้วยตาสัญลักษณ์ของโรงเรียน ตาสัญลักษณ์ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ เป็นฝีมือของคุณครูกลุ่มสาระศิลปะและนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านศิลปะนะคะ และสีต่อไปได้
คทากรไม้ที่สองนางสาวชวิตการบุญพงศ์คทากรไม้ที่สามนางสาวพิญญดาพลทองคทากรไม้ที่สี่นางสาวณัฐนิกาสุวรรณวงศ์และคทากรไม้ที่ห้านางสาวนวรัตน์เดิมไทยสงฆ์ผู้ถือป้ายตรีมนายพนาวงศ์รังสีและนางสาวเปรมฤดีเพียรลำผู้ถือป้ายเทิดพระเกียรตินางสาวมาริสาพงเผ่าผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองนายกรณัฐตั้งกมลศรีเด็กหญิงอริสราเครือพัก ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายวรวุฒิจันทร์สุริยะวงศ์นางสาวธนพรทองช้างเด็กชายณัฐวัฒน์สิริโยธานางสาวนิรุตาตุลาภา ผู้ถือป้ายอุทัยธานีเด็กหญิงชนันทิตาขาวพันธ์โอ อีส้มโอของดีบ้านน้ำตกมรดกสืบสานมานานโข วัดผาข้างแหล่งธรรมะหลวงพ่อโต พระวิหารโอฬารวัดท่าสูงสุพรรณิกางามตาสลักจิต ดอกมะลิสีสวยบานเฟื่องฟุ้ง องค์พระเทพทรงเสด็จเยี่ยมเยียนทุ่ง งามเรืองรุ่ง
ต่อไปคณะสีชมพู นำโดยขบวนดุริยางค์โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขบวนพาเหรดของสีชมพูณบัดนี้ขบวนพาเหรดของสีชมพูที่ทุกท่าน นายแพทย์ภูมิทรงดี คทากรไม้ที่หนึ่งนายมงคล คทากรไม้ที่สองนางสาวพิชยาคงชัยคทากรไม้ที่สามนางสาวณัฐรินทร์ ป้ายขบวนพระราชประกอบด้วยพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระปรมินทรศรีสิงหมหาวชิราล พรและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมธงสัญลักษณ์ประจำพระองค์ ต่อมาเป็นขบวน To be number one และขบวนต่อต้านยาเสพติด ผู้ถือป้ายนำโดยเด็กหญิงชนะจันทร์ดีเจริญ ผู้ถือป้ายพระบรมฉายาลักษณ์ทูลกระหม่อมราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี เด็กหญิงปัทมวรรณสมทอง ตา To be number one เด็กหญิงณัฐกมลจิตสนอง และเด็กหญิงพัชจิราโทวดี ต่อมาเป็นป้ายลิงสีบุพชาติ ถือป้ายโดยนายจิรพัฒน์ลิ้มจรจากและนางสาวณัฐธิดาอู่สิงห์ ต่อมาเป็นขบวนวัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานี ถือป้ายโดยนางสาวนฤมลดีเทียน อุทัยธานีเมืองพระชนกจักรี แต่แรกรสดีประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกไร่ขาแข้งแหล่งต้นน้ำสแกไกร ตลาดนัดดังโคกระบือ ขบวนต่อมาเป็นประเพณีแห่ช้างดอกไม้ ถือป้ายโดย นางสาวณัฐชนันท์มักประนามและนางสาวทัศพรทวีผล ต่อมาเป็นขบวนกองเชียร์ และสุดท้ายเป็นขบวนกีฬาถือป้ายโดย นางสาววรสราศรีรักษา และสุดท้ายนี้ขอให้ขบวนสีชมพูทั้งหมดในวันนี้ เป็นภาพความประทับใจที่ทุกคนคงจะไม่รู้ลืมขอบคุณค่ะ น้อยผู้ถือธงสี นายเมธีจันทองคทากรไม้ที่หนึ่งนายจารุพัฒน์บูชาธรรมคทากรไม้ที่สองนางสาวจิรัชยาสุขคงคทากรไม้ที่สาม นางสาวอสัญญาอ่อนหลังคทากรไม้ที่สี่นางสาวชนนิชาเผ่าคงคทากรไม้ที่ห้านางสาวรวิศราละโหฐาน ผู้ถือป้ายเทิดพระเกียรติ นายกล้าวสินพิลึกและนางสาวณัชยาพิมโพ ผู้ถือพานพุ่มพานพุ่มทองนายทฤษฎีบุญมณีพานพุ่มเงินนางสาวนฤมลพันธประเสริฐป้าย To be number นางสาวณลิสาเกิดศิลป์ป้ายวัฒนธรรมนายกษาโสพลศักดิ์และนางสาวปิยนุชจันเจริญเทพีนางสาวสโรชาฟ้าเขียวสองนางสาวเบญจมินยศสุนทรสามนางสาวปรัญญาเลิงเขตการสี่นางสาวกุศนีพาอินป้ายฟ้อนนางสาวธัญการฉุนหอมป้ายลีดนางสาวพัทรวดีอ่อนอยู่และสุดท้ายป้ายนักกีฬา นางสาวกัญญารัตน์ชื่นจิต สีแดงขอขอบคุณนะคะ โอ้คณะฟ้อนรำ สวยมากๆ เขายกลำโพงของเขาเองมาด้วย ดูไปทางสีเขียวนะคะคุณมนชนกราภาป้ายสีนางสาวทัศนวดีมุสิธงสีนางสาวพิชยาภาช่วยยุทธคทากรไม้ที่หนึ่ง นางสาวพิชาภาเชิดชูพันธ์คทากรไม้ที่สองนางสาวสุทธิภาดาสุขาโนคทากรไม้ที่สามนางสาวกนกภาฟักอ่อน ขบวนเทิดพระเกียรติขบวน To be number one ขบวนทีม volunteer ของสีเขียวเรานะคะได้นำเสนอในรูปแบบของสื่อ ในการเสียสละครั้งนี้ทำให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งได้รับขึ้นเป็นมรดกโลกโดยมีมติรับรองจากยูเนสโกทุกวันที่หนึ่งกันยายนของทุกๆปีจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อรำลึกและเป็นการตอกย้ำให้สังคมอย่าเมินเฉยละเลยสัตว์ป่าและป่าไม้ สามสิบห้า ปีผ่านไปเจตนารมณ์ของชายที่ชื่อว่าสืบนาคเสถียรยังคงได้รับการสืบสาน เสียงปืนที่ดังลั่นตัวแม่นั้นต้องสิ้นใจ
ลูกน้อยที่แบกไว้กระดอนไปเพราะเสียงปืนฝืนใจเข้ากอดแม่หวังแก้ให้แม่ฟื้นแม่จ๋าเพราะเสียงปืนจึงไม่คืนชีวิตมา โทษไหนจึงประหารศาลไหนพิพากษาถ้าลูกท่านเป็นสัตว์ป่าใครเข่นฆ่าท่านยอมไหมชีวิตใครใครก็รักท่านประจักษ์หรือไม่ จากวงโยธวาทิตโรงเรียนบ้านท่าชะอม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ขบวนพาเหรดแห่งท้องทะเล ความร่วมมือ สู่ลวดลาย ไปพร้อมกับขบวนศิลปะของเรา คือยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม นักรบแห่งใต้ท้องทะเล อมร ตามมาด้วยป้ายสี นางสาวอมรรัตน์สวนบ่อแร่ ผู้ถือธงสี นายปฏิภาณเพ็งอุ่น เบื้องหน้าของท่านคือป้ายคณะสีฟ้าที่เฉิดฉายบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นและแข็งแกร่ง ตามมาด้วยป้ายคอนเซ็ปต์ที่บอกเล่าเรื่องราวของนักรบแห่งท้องทะเล ถือเป็นการเปิดม่านสู่การเดินทางที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ แม้ว่าพวกเราจะเป็นนักรบแห่งท้องทะเลผู้กล้าหาญ แต่ความกล้าหาญที่แท้จริงก็มาพร้อมกับความจงรักภักดี และในความรู้สึกของงานนี้เรายังคงระลึกถึงพระคุณขององค์พ่อและองค์แม่แห่งแผ่นดิน ขอเชิญทุกท่านร่วมกันน้อมใจถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี บัดนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศจากท้องทะเลสู่ความอุดมสมบูรณ์บนแผ่นดิน กับขบวนวัฒนธรรมจากจังหวัดอุทัยธานี จังหวัดที่ได้ชื่อว่าเมืองสีทองแดนป่าเขียว เป็นหนึ่งแดนแห่ง ความสงบงามและศรัทธาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและประเพณีอันทรงคุณค่าที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
การเป็นนักรบที่สมบูรณ์แบบไม่ได้มีเพียงแค่ความกล้าหาญทางกายแต่ต้องมีร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่เข้มแข็งขอเชิญทุกท่านพบกับขบวนที่เปี่ยมด้วยอุดมการณ์ นั่นคือขบวน To be Number One หรือขบวนต่อต้านยาเสพติด ท้องทะเลกว้างใหญ่ในใจพวกเราทุกคน ร่วมสร้างสรรค์และผสมพลังฝันอันแรงกล้า ดุจสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตชีวา ขบวนสีฟ้ามอบความสุขตาตึงใจนิรันดร์ขอบคุณค่ะ โอ้โห อลังการทุกสีครูปิยะ
ครับขออนุญาตนะครับ หลังจากที่ขบวนนะครับคณะสีฟ้านะครับเข้าสู่สนามแล้วนะครับผมขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารคุณครูนะครับตัวแทนตัวแทนคุณครูศรีนะครับและตัวแทนนักเรียนบริเวณ ด้านหน้าเวทีบริเวณโพเดียมนะครับได้เลยนะครับ
ค่ะ เพื่อให้เตรียมความพร้อมนะคะ ขอให้คุณครูประจำสีค่ะ นำนักเรียนของตัวเองไปประจำที่ธงสี
ทำการเชิญธงชาตินะครับพัดธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาครับ
โปรดร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช ของบรรพบุรุษไทย ธงขึ้นตรง เป็นประชารัฐ ประชา บูรณาการ วินา ไทยนิรันดร์สงบ แต่ไม่กลบไม่ขาดเอกราชจากที่ใดไปของที สละเรือทุกตัวทุกชาติ พลังสู่ชาไทยทวีไม่ชาติ
ธง โรงเรียนและธงสี จุดได้เลยครับ ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทุกคนครับ
ขณะนี้ไฟ ได้ลุกโชติช่วงชัชวาลขึ้นแล้วนะคะ
ครับ ตอนนี้สัญญาณการแข่งขันของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ลุกเดินไปแล้วนะครับตอนนี้ ทำการนะครับ ครับขอเชิญนักกีฬาทั้งหมดขวาหันครับ เป็นตัวแทนนักกีฬาวอลเลย์บอลระดับจังหวัดนะครับระดับมัธยมศึกษาตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาระดับจังหวัดประเภทลานนะครับได้แก่ทุ่มน้ำหนักขว้างจักรทุ่มแหลมนะครับลำดับต่อนี้ ขอให้นักกีฬาทุกคนนะครับกล่าวคำปฏิญาณตนตามนักกีฬาอาวุโสนะครับ
การแข่งขันกีฬา
การแข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
อย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง ครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาอาวุโสด้วยครับ
เรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เรา พวกเราล้วนคนเผ่าศิไล เพราะฉะนั้นช่วยกันยินดีแปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้ที่เลือกเหนือแลเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อยากบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานแสนเซ็น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น มันนี้ไทยดีร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกทางสดใส
บัดนี้ไทยเจริญที่สุดผุดผ่อง พี่น้องจงแสบสองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน